สวัสดีครับเพื่อนๆ japanmase นะครับจากจักรจี้ครับผมรายงานตัวฮะวันนี้เปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับปกติก็จะมีคลิปเที่ยวญี่ปุ่นคลิปรีวิวอาหารอะไรใน channel ของ japanmase นะฮะหรือว่าจะเป็นคลิปหนีบตุ๊กตากับตู้หนีบที่ญี่ปุ่น UFO Catcher หรือว่า cranegame นั่นเองนะครับแต่วันนี้ฮะขอเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นประเทศแห่งเทคโนโลยีนะฮะก็เลยแบบมีอะไรที่มันไฮเทคเราจะไปหนีบตุ๊กตาบนโลกไซเบอร์กันนะครับแต่ก่อนอื่นฮะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะฮะอย่าลืมเข้าไปที่ channel japanmase youtube.com/japanmase นะครับหรือว่า search คำว่า japanmase นี้ได้เลยแล้วก็กด subscribe ตรงนี้เลยนะครับเอาละไปเราไปดูกันนะฮะ ก็เว็บที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะฮะเข้าไปนะฮะก็คือK ผมจำชื่อเว็บไม่ได้ kantaidan.net-jpn.com นั่นเองนะครับ ก็ ในเว็บนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นเว็บที่ไว้เล่น cranegame นะครับจริงๆแล้วมันมีอีกหลายเว็บเลยนะฮะยังไงลอง search ดูเอาก็ได้นะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนี่มีแอปหรือว่าเกมเนี่ยให้เล่นบนอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านี้น่าจะเพราะคนที่อยู่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับไม่งั้นมัน เวลาได้ของรางวัลก็ไม่รู้ไปส่งที่ไหนถูกไหมอ่ะแล้วก็เกมนี้เนี่ยนอกจากที่จะเล่นบนคอมแล้วนะฮะเล่นบนสมาร์ทโฟนผ่าน Safari ผ่าน Google Chrome ได้แล้วเนี่ยก็คือมีแอปให้เล่นบน App Store ด้วยนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะอันนี้ผมมี ID อยู่แล้วถ้าเกิดไม่มี ID เราก็ต้องสมัคร ID ก่อนตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีแล้วเนี่ยก็สามารถใส่ username กับ password ได้เลยนะครับ login เสร็จปั๊บนะฮะก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้คืออะไร หน้านี้ก็คือมันก็จะมีเกมให้เล่นก็คือเป็นตู้ๆนี่แหละครับพวกนี้คือตู้หมดเลยนะฮะก่อนอื่นขอบอกก่อนนิดนึงฮะที่ผมแคปหน้าจอคอมเอาก็ได้แต่ว่ากลัวว่าไม่เห็นว่าผมเล่นบนคอมจริงๆก็เลยจะโชว์ให้ดูโดยการถ่าย ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ผมนะฮะ เห็นไหมฮะก็จะมีตู้ให้เลือก อันนี้ก็จะเป็นพวกของรางวัลต่างๆนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเรียงลำดับตามเบอร์ตู้เนี่ยนะฮะก็จะมีเข้าไปนี่เป็น S อันนี้ตัวใหม่เพิ่งมาช่วงเวลานี้เลยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งเข้ามาตอนวันที่25เดือน4 install นะฮะแล้วก็คลิกเข้าไป พอเข้ามาปั๊บนี่นะฮะก็จะมี จอให้เล่นละอันนี้คือตู้เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดใครเคยมาญี่ปุ่นหรืออยู่ที่ไทยก็จะมีตู้หนีบพวกนี้อยู่นะฮะก็เนี่ยนะฮะเหมือนกันเลยครับวิธีการเล่นนี่ก็จะเป็นตู้คีบนะฮะนี่ก็เป็นของรางวัลเราก็ต้องคีบยังไงก็ได้ครับให้กล่องเนี้ยมันหล่นลงไปเราถึงจะได้รางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่ง หน้าจอ interface เนี่ยนะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้ไม่งั้นมันเล่นไม่ถนัด ก็เปลี่ยนมุมกล้องให้ตรงนี้นะครับด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนด้านข้างให้ดูอันนี้เป็นด้านข้างเห็นไหมฮะ เดี๋ยวกดกลับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เวลาเล่นก็เหมือนกันครับตู้นี้เนี่ยมันก็จะ กดครั้งแรกกดค้างไว้มันก็จะเลื่อนทางนี้ก่อน ครั้งที่สองก็จะเลื่อนดันเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะหนีบ ส่วนราคานะครับ อันนี้จะเป็นเงินเป็นค่าเงินในเกมหรือค่าเงิน KP นะฮะอันนี้ผมแลกไว้ 83,000 นะครับก็สำหรับตู้นี้เล่นตาละ 1,300 นะครับ ถ้าเกิดเท่าที่คำนวณเงินดูเนี่ยนะฮะก็คือ 1,000 แต้มเนี่ยเท่ากับ100 เยน นะครับซึ่งแต่ละตู้เนี่ยก็จะมี ค่าใช้จ่ายการใช้แต้มแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะครับเราก็สามารถกดกลับได้ฮะที่ปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีของรางวัลมากมายมีตู้หลายแบบด้วย อย่างตู้เมื่อกี้เป็นตู้แบบหนีบส่วนมาดูนี้บ้างฮะ อันนี้จะเป็นตู้แบบลูกปิงปอง ลูกปิงปองก็คือเราต้องดีดลูกปิงปองมาแล้วก็ปล่อยลูกปิงปองตรงช่องนี้แหละครับตรงถาดขนมครกเนี่ยฮะ <laughs> ถาดทาโกยากิแล้วก็ถ้าเกิดลูกปิงปองเราเนี่ยนะฮะไปอยู่ตรง หลุมที่มันมีสีแดงเนี่ยเราถึงจะได้รางวัลนะครับตอนนี้รางวัลก็คือตรงนี้ฮะ เขาจะเขียนบอกเป็นเซต2ชิ้นเซตนะฮะเป็น2ชิ้นนี้ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนมุมกล้องจะเห็นรางวัลชัดหรือเปล่าเอาไม่เห็นนะฮะคือ2นี่นะครับโคลามาช พี่กลับไปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ก็จะมีพวกขนม figure นะฮะอย่างนี้เป็น figure Love Live นะครับ ก็จะมีให้เล่น เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเสียงเพลงมันรำคาญแล้วก็สามารถปิดได้ตรงนี้ ปั๊บนี่ปิดเงียบกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่นโชว์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวกำลังหาตู้นิดนึงครับตู้ไหนดีอันนี้ก็จะมีตุ๊กตาวันพีซด้วยนะฮะนี่ เอาเดี๋ยวพาไปดูตู้อีกแบบหนึ่งก่อน ฟรีเซอร์เป็นแบบมนุษย์เงินเดือนใส่สูท <laughs> นี่ ตู้นี้ก็คือ เราก็ต้องหนีบตัวฟรีเซอร์ตัวกล่องนี่แหละครับให้มันมาหล่นตรงนี้พอหล่นตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะตรงนี้จะมีพวก หนังกระติกรัดอยู่เนี่ยโอ้โหเป็นรูปดาวยากมากเราก็ต้องพอมันปล่อยตรงนี้ปั๊บเนี่ยฮะทำไงก็ได้ให้มันหล่นลงไปฮะเราถึงจะได้รางวัลนะครับ ประมาณนั้น เรื่องตู้ไหนดีล่ะ มันมีตู้หลายแบบมากเลย คือ figure ตุ๊กตาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะครับ นี่ฮะเก้าอี้ลิลาคุมะก็มี อันนี้ก็เหมือนกันเล่นลูกปิงปองหนีบให้มันมาตกในหลุมสีแดงนะครับ อันไหนดีล่ะ อันนี้มีกระเป๋าเครื่องเกมแฟมิคอม เราก็ต้องหนีบให้มันตกลงไปในช่องนะฮะ เขี่ยมันไปนะครับ สวยดีนี่เป็นตู้อีกแบบหนึ่ง ตู้เนี้ยจะมีขาเดียวคือขาด้านนี้นะครับเราก็ต้องหนีบกล่องเนี่ยให้มันตกลงไปในหลุมด้านซ้ายมือนี่แหละครับหลุมเริ่ม ซึ่งน่าจะต้องหลายทีพอดูเลย เปลี่ยนมุมได้เผื่อจะเลือกกล่องนะครับแล้วก็หนีบมันตกมาทางนี้นะ อันนี้แหละฮะที่อยากเล่นเพราะ อยากได้บรูคตัวนี้อยู่พอดีเลยเพราะว่าสะสมเซตนี้อยู่เซตใต้น้ำ นะครับวิธีการสำหรับตู้นี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีห่วงเห็นไหมฮะ เราก็ต้องเอาห่วงเนี่ยให้มันเกี่ยววงแหวนสีชมพู เห็นไหมฮะวงแหวนสีชมพูเกี่ยวปั๊บ ก็จะได้ของรางวัลนะครับซึ่งน่าจะยากแต่ลองเล่นดูตาหนึ่งฮะตู้นี้ตาละ 1,200 point ก็คือ120 เยน วิธีการเล่น ถ้าเราจะเล่นตู้นี้ เราก็ต้องกดตรงนี้แหละครับว่าเราจะเล่น มันจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม start นะครับแล้วเรากดอีกที โอเคทีนี้เริ่มจากปุ่มนี้ก่อนปุ่มนี้เนี่ยกดค้างไว้มันก็จะเลื่อนมา พอปล่อยมันก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวลองดู กดไม่ค่อยถนัดเลย <laughs> กล้องมันบังเอานะฮะไปแล้วฮะ เฮ้ยมันดีเลย์อยากจะบอกว่ามันเกิน <laughs> มันดีเลย์หน่อยหนึ่งแย่ละใครจะเล่นต้อง Wi-Fi แรงๆหน่อยนะฮะทีนี้พอมันเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมุมกล้องก็จะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัตินะครับปุ่มก็จะเปลี่ยนไปกดค้างเหมือนเดิมมันก็จะไปด้านนี้ พอปล่อยมันก็จะหยุดทีนี้มันก็จะตกลงไปเกี่ยวแล้วนะฮะ ลองดูนะครับ เฮ้ยได้เด้ ได้ ไม่โดนเลย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่โดนเลยจริงๆทำไมไม่โดนเลยอะ เฮ้ยมันควรต้องโดนบ้างป่ะเนี่ย มันไม่โดนเลยอะขอลองอีกทีขอลองอีกที ไม่ได้ก็เลิกเล่นละตู้นี้ อีกตาหนึ่งนะฮะ ไป โอ้โหหยุดไม่ตรงเลย โอ้โหดีเลย์เลยไปเยอะเลยอะ ไม่ใกล้เคียงเลยอะ <laughs> เฮ้ยมีคนเล่นอยู่ นี่เราสามารถดูได้นะครับเวลามีคนเล่นอยู่ โอ้โหนี่เขาเกี่ยวโดนแล้วอ่ะไม่เห็นมันกระดิกเลย เฮ้ยมันไม่กระดิกเลยอะ เมื่อกี้เห็นปะ เขาเล่นทีเขาเล่นทีอยากดูเนี่ยฮะเราก็จะบอกว่ามีคนเล่นอยู่เนี่ยนะรออยู่ต่อแถวหนึ่งคน เพราะมันเล่นได้ทีละคนนะครับ แนะนำนี่มีคนเล่นอยู่ตู้ปิงปอง เห็นไหมฮะ แฟบตักลูกปิงปองมา แล้วก็จะปล่อยลงไปให้มันตกในหลุมสีแดงจะได้รางวัลนะครับ เฮ้ยได้พอดีเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือได้รางวัล นะฮะแล้วรางวัลส่งยังไงรางวัลเขาจะถูกบรรจุไว้ใน ID นะครับแล้วก็เขาจะมีวันส่งเขาจะส่งให้เรา ใน Account ID เราเนี่ยก็จะมีที่อยู่อยู่แล้วนะครับ ง่ายง่ายไม่ยาก อ๋อมีนี่เซเลอร์มูน เล่นให้ดูตาหนึ่งว่าเขาเล่นยังไงนะฮะ คือมันต้องหนีบแล้วก็ปล่อยให้ลงรูตรงนี้แหละครับซึ่งมันก็จะมีหนังกระติกคอยกันอยู่มันจะเด้งขึ้นมาได้ ให้ดูตาหนึ่ง แต่เดี๋ยวพอนะตัวนี้ เอาเซเลอร์มูน ไกลสุดเลย ยากจัง เซเลอร์มูนอยู่กล่องไหนวะ ลืม เอากล่องนู้นกล่องนู้น เฮ้ยไม่ถึง ถึงป่ะ เฮ้ยได้มันก็จะหนีบขึ้นมาครับเดี๋ยวมันก็จะมาปล่อยบริเวณแถวนี้แหละฮะคอยดูนะครับ ว่ามันจะเด้งหนังกระติกลงไปหรือเปล่า โอ้ย คาอยู่ข้างบน ปะโถ เนี่ยฮะแล้วก็จะมีคนมาจับวางที่เดิม ให้เราลุ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง พระเจ้า เมื่อไหร่จะได้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครสนใจมาญี่ปุ่นก็มาลองเล่นได้แต่เล่นกับตู้จริงๆสนุกกว่านะครับก่อนจากกันให้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม youtube.com/japanmase นะฮะมีปุ่มสีแดงนะครับก็กดที่ปุ่มได้เลยรวมไปถึงติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ อยากจะ request นะฮะว่าอยากจะดูอะไรที่ญี่ปุ่นอยากให้ถ่ายอะไรยังไงก็สามารถ request มาได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย